เร็วสายวิ่งสายวิ่ง วิ่งสะดุดไม้เมื่อกี้อีกเกือบล้ม สายวิ่งสวยด้วยนะ คาบแล้วปล่อยเลยอ่ะ เอาแล้วรองเท้าก็หลุด อืมสวย คามือ ยืนเฝ้าอยู่นานมากครับตัวนี้ กดแรงดีจังเลยอ่ะ กดมาแล้ว โอ้ ว่าแล้วมันแบบฟองฟอดหลายทีแล้ว
ระหว่างรอปลากินนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องอังเปากับสถานะตอนนี้ ได้ข่าวว่าเมื่อเช้าสถานะค่อนข้างสั่นคลอน <laughs> เจอเหตุการณ์อะไรขึ้นครับคุณอังเปา
สวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เราอยู่ที่
สองร้อยไร่ลุงพลค่ะ
ชมพูบันทิพย์รีสอร์ทนะครับณพลบอกว่าเอาไส้ปลาทูมาอ่อยไว้ให้นะครับก็เดี๋ยววันนี้ลองมา เหยื่อสดดูนะครับวันนี้มีเปามาเสริมทัพนะครับหลังจากหายไปหลายวัน นี่อันนี้เป็นเหยื่อที่ณพลเตรียมมาให้ด้วย จริงๆณพลปล่อยปลาทับทิมไปแล้วเนาะมีลูกค้าได้กันโอ้โหเยอะมากนะครับปลาทับทิมกำลังกินเลย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะมาแถวนี้หรือเปล่าส่วนใหญ่น่าจะอยู่แถวห้องพักนู่นแหละพอลูกค้าตกเขาก็อ่อยทุกวันนะเนาะ อีกแยะอีกแยะโสดอีกแยะ อีกแยะโสดจริงไหมเนี่ย ทำไมอ่ะ
เมื่อเช้าเพิ่งบอกมาว่า
ว่า
อะไรนะเซอร์ไพรส์แต่เช้าเลย
ทำไมอ่ะ
แฟนอ่ะ
เฮ้ยรู้กันแค่สองคน ยังไงต่อ โดนบอกเลิกอีกแล้ว
ไม่ใช่เปาเปาน่าจะเป็นมีสิทธิ์เลือกมากกว่า
เฮ้ย
เราเลือกได้
ทำเหมือนพี่หมิวอ่ะ
เอาแก อื้อหือเฉียวหัวไปนิดเดียว
ตอนนี้เหมือนปลาเล็กกวนนะฮะมีสายเด้งเด้งเด้งนะครับแต่ว่า ไม่ลากออกไปเลยนะ วัดขึ้นมาก็ไม่ติด เร็วสายวิ่งสายวิ่ง วิ่งสะดุดไม้เมื่อกี้อีกเกือบล้ม สายวิ่งสวยด้วยนะ คาบแล้วปล่อยเลยอ่ะ เอาแล้วรองเท้าก็หลุด ไปแล้วไปแล้วสาย
เร็วเร็ว
เดี๋ยวก็ล้มอีกคนนึงอ่ะ มันคืออะไร อ้าว อุ้ยคันกระตุกไปเลย โอ้โห ปลาอะไรวะ ไปอีกแล้ว จัดการให้พี่กันหน่อยไป เอามันขึ้นมาให้ได้ว่าปลาอะไร
มันจะแล้วมันจะมาติดหรือเปล่า
เออมันคายเม็ดมาเนี่ย ปลาเริ่มเข้าแล้ว อืมสวย คามือ ยืนเฝ้าอยู่นานมากครับตัวนี้ กดแรงดีจังเลยอะ กดมาแล้ว โอ้ ว่าแล้วมันแบบฟองฟอดหลายทีแล้ว
เย็นนะ
โอ้ มีโอกาสเป็นโลไหมเนี่ย
ไม่บอกแปด
นะแปดโลอะ
เฮ้ยไปคือ
<laughs> นี่ครับอันนี้ก็เป็นปลากดเหลืองนะเมื่อก่อนนี้เวลานพลดูดน้ำเข้านะครับเขาก็จะเนี่ยฮะ โซนนี้แหละแต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้เปิดน้ำเข้าน้ำมันระดับน้ำเพียงพอแล้วนะครับแต่นพลเนี่ยเอาไส้ปลาทูมาทิ้งไว้ตรงนี้สองวันนพลบอกว่าคิดว่าปลากดน่าจะเข้านะครับก็เลยเอ่อให้เรามาลองดูนะครับนี่แต้มแรกเรียบร้อย
ตอนแรกเกือบถอดใจแล้วทีนี้มีฟองขึ้นใช่ไหม
กำลังคุยกันนะครับว่าจะไปหมายไหนกันดีนะเพราะว่าประมาณชั่วโมงกว่า เงียบ แต่สุดท้ายอยู่ๆฟองขึ้นมามีความหวัง
ขึ้นหลายรอบเลยนะ
อืมอ่ะเดี๋ยวลองดูครับเผื่อมีแต้มเพิ่ม
ค่ะ
เมื่อกี้หาข้อมูลในวิกิพีเดียนะครับเขาบอกปลากดเหลืองเนี่ยโตเต็มที่เนี่ยได้ประมาณ ห้าสิบกิโลเมตร ไม่ใช่ห้าสิบเซนติเมตร จะดูว่ามีไหวพริบหรือเปล่า นะห้าสิบเซนติเมตรคิดว่าประมาณกี่โลหมิว
สองปะ สองสองโลครึ่ง
เออน่าจะประมาณนั้นแหละแต่จริงๆแล้วทุกวันนี้มีการเลี้ยงปลากดเหลืองแล้วนะ มีการพัฒนาไปถึงขนาดแบบว่าเพาะพันธุ์แล้วก็เอามาเลี้ยงเป็นเอ่อ เศรษฐกิจได้แล้วนะปลากดเหลือง
ไม่ต้องเผลอๆไว้อย่าไปจ้อง
เฮ้ยไอ้คันคันสองคันสอง เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอฟซี
ใจเย็น
เนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่รู้กินคันไหน
ใจเย็น
สายไหนวิ่งก็เตรียมตัวเลยแล้วกัน
ระหว่างรอปลากินนะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องอังเปากับสถานะตอนนี้ได้ข่าวว่าเมื่อเช้าสถานะค่อนข้างสั่นคลอน <laughs> เจอเหตุการณ์อะไรขึ้นครับคุณอังเปา เราจับได้ใช่ไหม
โสดครับ
เอ้า
เราจับได้เราจับได้คืออะไร
คือที่เราโดนมาเมื่อเช้าอ่ะ
ใช่ครับ คิดยังไม่รู้อะไปเข้าเฟซเขา
อ่า อ่าฮะอ๋อเรามีรหัสเหรอ
ใช่
ใช่
คือต่างคนต่างมีรหัสไหม
ใช่
แล้วเขาได้เข้าเฟซเปาไหม
เข้าครับ
แล้วเจอไหม
ไม่เจอ
อ่าแสดงว่าซ่อนดีอยู่
เฮ้ยผมไม่ได้ซ่อน
<laughs> อ๋อ
ผม ไม่มีอยู่แล้ว
อืมแล้วพอเราเข้าเฟซไปเจอเจออะไร
เจอเจอเขาคุยคนอื่นใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยเนี่ยมันเป็นแบบสิ่งที่พี่หมิวทำบ่อยมาก
อ้าว
สมัยก่อนเนี่ยคือเป็นแบบนี้ทุกคนหรือเปล่า
ผมก็แคปรูปไป
อืม
แคปรูปส่งไปแล้ว
อ่า
เซอร์ไพรส์จัด
โอ้โหพิมพ์สั้นๆสามพยางค์
เซอร์ไพรส์จัด
เซอร์ไพรส์จัด แล้วเขาว่าไง
ครับ พี่พี่พี่
เขาตอบมาคำเดียวพี่
ใช่
หมายถึง คนนั้นคือพี่
ไม่ ใช่
สะเทือนใจเลยไหม
จะเต้นตุบตับตุบตับ
เหรอก็คือแบบคนนี้เราแบบรักจริงหวังแต่งไหม
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นพี่
อ๋อยังไม่ขนาดนั้นคบไปก่อน
ใช่ครับ
เรายังอีกยาวไกล
ครับ
<laughs> แล้วหมิวเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหมวกวกกลับมาแล้ววกกลับมาแล้ว <laughs> สัมภาษณ์กลับ <laughs> ฮะหมิวเคยเจอเหตุการณ์อะไรงี้แบบเข้าไปเฟซผู้ชายแล้วเจออะไรเงี้ย
ไม่เคยค่ะ
เคยแต่ทำกับเขา
เคยทำเคยทำเยอะบ่อยด้วยทุกครั้งอะ
<laughs> เยอะไหม โอ้โห คือทำไมเขาถึงทำ ทำไมเขาเขาถึงต้องทำกันแบบนี้
บางทีว่าเราแบบลังเลผู้ชายทำให้เราลังเลพอเราลังเลรู้สึกลังเลปุ๊บ
อ่า อ่า อ่า
เราก็มีโอกาสเพราะเรายังแบบ ยังสาวอยู่อย่างเงี้ยก็
อ๋อยังสวย
ใช่
ใครใครบอกเนี่ยใครบอก <laughs> มั่นใจในตัวเองซะด้วย อ๋อเขาเลยบอกว่าใครเข้ามาก็คุยหมด
<laughs> เออไม่ไม่ไม่คัด
คัดด้วย
ใช่
คนอื่นคัดเข้า
เราคัดอะ <laughs>
<laughs> โอ้ย เมื่อไหร่ปลาจะกินสักที
เอาเร็ว
โอ้ยกระโดดลงไปเลย
เอาเอาดิเบนซ้ายเร็ว
จริงเหรอ
เบนซ้ายเร็ว
มาอยู่กับใครอ่ะ
เออสวย
สวย สวยงาม
สวยสวย
เมื่อกี้ฟองฟอดเลยครับปรากฏหรือเปล่า
โอ๊ยปลาช่อน
ช้อน โอ้ย โคตรใหญ่
อุ้ย อ้วนอ้วนมาก
ดีแล้วมี
ค่ะ
ดีแล้วมีไข่ช็อกอะ
โอ้โหลงคอไปเลยครับ ไม่เห็นเบ็ดครับ อ่า น้ำหนักคิดว่าเท่าไหร่ครับน้องเปา
โลโลสองโลสามนะ
โลสองเลยใช่ไหม
ใช่
เกินโลแน่นอนนะตัวนี้
อ้วน
อ่า โอ้โหพอเป็นโสดแล้วมันหมานจริงๆนะ แล้ววิ่งอีกแล้วโอ้โหสายวิ่งสวยด้วย สายมือครับสายมือครับวิ่งใหญ่เลยครับ ย้อนซ้ายสวยยังอยู่ อะไรวะ ช่อนอีกแล้วปลาช่อนเข้าครับ นี่ประมาณ
หกขีดเลยปะ
อืม
ช่อนกินโหลาก ลากย้อน
อืมมันกินแล้วมันชอบเข้าหญ้านะ
ใช่
สองตัวเลยเข้าหญ้าจุดเดียวกันเลย
วิ่งสายวิ่งแบบปื๊ดไปทางเนี้ย
อืมกินคนละแบบ
วันที่สามแต้มถือว่า
สองร้อยไร่ลุงพลครับ
ได้ผล อี
เออเพิ่งตีลงไปอีกแล้ว วิ่งปูดเลย
ทันไหมนี่
เฮ้ยสวยงาม ปิดท้ายสวยๆสี รู้แล้ว
อ้วนปั๊บเลย
เดี๋ยว ไม่ใช่กระสูบ
แก้มช้ำ
เออ ใหญ่มากอ่ะดูดิ ไอ้พวกนี้หรือเปล่าที่แบบ
อุ้ย
แรกๆเราวัดไม่ติดไปแล้วโอ้โห
แบบนี้ เอ้ย
อะไรจะกลับไปแล้ว
ฟัง
เอาเอาขวาเอาขวาเร็วเร็ว อืม
อืมน่าจะเอ้ย
อยู่
นี่เกี่ยวเยื่อใหม่ทั้งนั้นเลย
อืม ช่างมันช่างมัน ปิดท้ายสวยๆด้วยแก้มช้ำ ปลารวมวันนี้นะครับปลาช่อนสองนะครับ
กดหนึ่ง
แก้มช้ำหนึ่งกดหนึ่ง นะกับหมายชมพูบันทิพย์รีสอร์ทนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นพลก็ปล่อยปลา
ทับทิม
ทับทิมไปแล้วด้วยลูกค้าก็ตกกันสนุกเลยนะครับใครสนใจก็ลองติดต่อนพลได้
ค่ะ
คลิปนี้แค่นี้ก่อนไปก่อนแล้วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย